สวัสดีครับผมนายนรากร ผาลาตนะครับจากภาควิชาครุศาสตร์โยธาครับ วันนี้จะมานำเสนอการตรวจห้องน้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อบ้านใหม่นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะตรวจห้องน้ำยังไงวิธียังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม เรื่องแรก เราเข้ามาปั๊บ สิ่งแรกที่เราต้องดูก่อนนะครับประตู เราลองปิดดูก่อนนะครับ ปิดได้ไหมล็อกสะดวกไหมกระพือหรือเปล่าเหมือนในเคสนี้นะครับจะเห็นได้ว่าประตูมันกระพือนะครับผมก็คือพอเราโยกไปปั๊บมันจะมีเสียงดังก็คือมันไม่แน่นนะครับคือระหว่างเดือยกับตัวล็อกมันไม่พอดีกันนะครับ ซึ่งเวลาใช้ไปมีลมเข้ามาอาจจะทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับส่วน2ยาแนวตามพื้นต่างๆนะครับ ก็คือตรวจสอบดูว่ายาแนวเนี่ยเต็มหรือเปล่ามีร่องช่องว่างของอากาศหรือเปล่านะครับเวลา เกิดเราใช้งานนะครับ น้ำมันอาจจะซึมเข้าไปได้ทำให้ไม้เนี่ยเกิดการบวมได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูในภายในห้องน้ำกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องเทสนะครับคือ อ่างล้างหน้า จะเทสยังไงก็คือเราลองเปิดเอาไว้ เปิดทิ้งไว้สักประมาณ 4-5 นาทีนะครับแล้วก็ดูสะดือข้างล่างว่ามีรอยรั่วหรือเปล่า มีน้ำหยดไหม นะครับผมแล้วก็ดูตรวจเช็คขอบยาแนวตามขอบต่างๆนะครับว่ามีการตกหล่นของร่องยาแนวหรือเปล่ามีช่องว่างหรือเปล่านะครับแล้วลองจับดูนะครับ มันแน่นหรือเปล่า นะครับผมส่วนชักโครก สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเวลาเรา ถ่าย ต่างๆนะครับเราลองกดดูก่อน ในที่นี้อาจจะมีอย่างเช่นลูกปิงปองหรือว่าอาจจะเป็นเม็ดสีต่างๆนะครับลองกดเข้าไปดูว่า กดแล้วมันลงไปดีหรือเปล่ามีการติดขัดอะไรไหม ส่วนฝาชักโครกก็ดูนะครับว่ามีรอยขีดข่วนหรือเปล่า มีร่องรอยการใช้งานหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับความแน่นของชักโครก วิธีการตรวจสอบง่ายๆครับผมก็คือดัน เอาเข่าดันก็ได้ นะครับผมถ้ามันไม่แน่นตัวยาแนวจะหลุดออกมานะครับถ้าหลุดออกมาปั๊บมันจะส่งผลทำให้เวลาเราขับถ่ายออกไปเนี่ย มูลหรือว่าอุจจาระเนี่ยมันจะออกมาตามขอบของร่องยาแนวนะครับ ครับผมแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดในห้องน้ำก็คือนะครับเราจะรู้ยังไงเราจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้รู้ว่า พื้นห้องน้ำของเราเนี่ย รั่วซึมหรือเปล่า นะครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับ เราก็แค่หาดินน้ำมันนะครับผม มาอุดตามท่อฟอร์เดนนะครับคือท่อระบายน้ำต่างๆนะครับผมอุดเอาไว้ก่อนแล้วจากนั้น นะครับผม แล้วจากนั้นเราก็เปิดน้ำครับ เปิดให้เต็มไปเลยนะครับผม เปิดให้เต็มไปเลยก็คือขังเอาไว้นะครับผม ประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมเพื่ออะไรทำไมต้องขังไว้1ชั่วโมง เพื่อให้น้ำนะครับ แทรกตัวเข้าไปในตามร่องของกระเบื้อง เพื่อ ดูว่ามันมีรอยรั่วหรือเปล่ามีช่องว่างมีอะไรหรือเปล่านะครับส่วนในเคสนี้ นะครับ เกิดการรั่วซึมขึ้นก็คือตรงนี้ครับผม นี่ฮะ เกิดการรั่วซึมขึ้นนะครับ ก็คือเคสนี้ก็คือเนี่ยหลังจากเราขังน้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงแล้ว ก็คือพอผ่านไป1ชั่วโมง ก็เกิดรอยรั่วซึมขึ้นนะครับอันนี้ก็คือต้องให้ผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการนะครับแก้ไขต่อไปนะครับผม นี่ก็คือวิธีการเบื้องต้นนะครับที่จะ ตรวจสอบห้องน้ำของท่านว่าใช้ได้หรือเปล่า มีการรั่วซึมไหม พร้อมสำหรับการใช้งานหรือเปล่า ยังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับผมที่ ต้องการตรวจสอบนะครับก็คือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมครับทั้งห้องนอนห้องน้ำห้องครัวระบบสุขาภิบาลระบบไฟต่างๆซึ่งคลิปนี้มันอาจจะ อัดไม่หมดก็ ไว้คลิปหลังเดี๋ยวผมจะมา แสดงวิธีการตรวจสอบบ้านในรูปแบบต่างๆในวิธีต่างๆของระบบต่างๆให้ฟังนะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ